ตัดยอดอ่อนนี่เลย โอ้โห สวัสดีครับคุณผู้ชม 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 มาเจอกันเดียวนะครับ หมอเอื้อมนะคุณผู้ชมอร่อยมากครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาเจอกันแล้วครับ เมนูตามฤดูกาลอีกแล้วนี่ชะอม ตัวนี้จะเป็นชะอมเมืองนะครับนี่กิน หอมมากเลยนะครับคุณผู้ชม วันนี้ก็จะเก็บแล้วก็เอาไปจอจอชะอมนะครับผม ตัด ตัดยอดอ่อนนี่เลยแล้วก็ โอ้โหได้พอได้ นี่ครับผม เดี๋ยวเจอกันบนโต๊ะนะครับ เดี๋ยวเรามาลุกเครื่องปรุงก่อนนะครับผม เครื่องปรุงก็จะมีนี่นะครับชูรสนะครับผมเกลือถั่วเน่า มะเขือเทศหอมแดงกระเทียมแล้วก็พริกนะครับพริกขั่วนะครับผม ตามด้วยมะขามเปียกแล้วก็น้ำมัน อันนี้ก็หอมเจียวนะครับ ตามด้วย จักจั่นนะครับผมอันนี้จะทอดแล้วก็กินกับจอผักนะครับจอชะอมนี่แหละครับผมชะอมสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องก่อนนะครับผม นี่มะเขือเทศ เดี๋ยวเราวางหม้อก่อนนะครับผมวางกระทะลงแล้ว แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปนี่ขาดไม่ได้นะครับ ถุงเน่านี่ใส่ไปเลยใส่ลงไปได้นะครับมะขามเปียก นี่ ปิดฝาไว้เลยนะครับ นี่เดียว เราต้องมัดก่อนนะครับผม มันมัดมันจะกินง่ายนะครับผมเวลาเราโจแล้ว อืม มานี่เลยครับ ก็ นี่ประมาณนี้แหละครับโอ้อากาศร้อนๆแบบนี้กินจอชะอมนี่ อร่อยเลยนะครับผมต้องมัดแบบนี้ ถ้าเราไม่มัดมันจะตอนเรากินมันจะยากหน่อยนะครับ อืม นี่เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใส่ตรงนี้ ล้างน้ำก่อนนะครับนะครับ ตัวนี้ก็ นี่คู่กับจักรจันทร์ต้องหอมหอมแดงนะครับผมเดี๋ยวหอมแล้วก็ เลย เอาละครับผมประมาณนี้แหละครับ เรามาลูกกระทะก่อนนะครับผมสุกหรือยังครับผม หนึ่งสองสามโอ้ ว้าว เอาข้างนอกข้างนอก ให้มันละเอียดแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ครับผม ขาดถั่วเน่าไม่ได้นะครับ มันจะขัด ความอร่อย <laughs> ของราชานี่มันต้องมีถั่วเน่านะครับผม เข้มข้นไหมครับผม นี่ เราก็ใส่ผักลงแล้วนะครับ นี่ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยเครื่องปรุงนะครับผมใส่เกลือลงไปแล้ว ด้วยผงนัวครับ แล้วก็ ปิดฝาไว้ประมาณสิบนาทีเดี๋ยวค่อยมาลูกกันนะครับ มาลูกกันนะครับว่าอะไรหรือยัง วันทูโควันทูโคหนึ่งสองสาม ว้าว โอ้ได้แล้วได้แล้วครับกล้องตะกล้องได้แล้ว โอ้กลิ่นหอมนะครับผม จะเป็นหอมเจียวนะครับ นี่เด็ เยอะหอมเยอะ โอ้โห น่ากินไหมครับ เอาละเดี๋ยวเราทอดจักจั่นก่อนนะครับผม วางกระทะก่อน เอ็นแหละแล้วก็ ใส่น้ำมันลงไปนะครับ ใส่หอมลงไปแล้วนะครับผม อืม ทีนี้ก็ ใส่จักจั่นนะครับผม เอาละครับผมได้แล้ว ครับผมก็จะเป็นการชิมนี่จักจั่นทอดด้วยนะครับผม ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับจักจั่น อืมถ้ามีเกลือมันจะอร่อย กินไหมครับจักจั่นทอด นี่ แล้วก็ เป็นการชิมแล้วนะครับผม ขออนุญาตใช้มือนะครับ อืม อย่างนี้เลย เหมาะอีลำเนือคุณผู้ชม มันมี กลิ่นหอมของหอมเจียวนะครับแล้วก็เรามาใส่ชะอมลงไปมันจะมีกลิ่นหอม อร่อยมากครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองชิมน้ำนู้นนะครับผม อีเลยนะครับ หวานเปรี้ยวหวานนะครับผมเพราะว่ามันเป็นส้มมะขามนะครับเนาะมันจะอร่อยครับใส่มะเขือเทศลงไปอีกนิดหน่อยอร่อยๆๆมาครับมาครับผม อืม อืม นี่อย่ามีพริกขั่วด้วยนะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับผม อืม อืม นี่ครับ จักจั่นนี่ จำได้ครับจาก คลิปก่อนหนึ่งที่โคราชานขึ้นไปบนอ่างคางนะครับผมน้องบ่าวส่งมาให้ ว่าเขาต้มแล้วก็ตากแห้งมาแล้วนะครับผมมันมันไม่ใช่ของสดนะครับเรามาทอดอย่างนี้มันจะมีกลิ่นหอม อร่อยมากครับผมมาครับมาครับ น้ำนี้ไม่ว่ากันแล้วนะครับผม กินผักเยอะๆหน่อย อันนี้ผักปลอดสารพิษนะครับผมบ้านโคราชานปลูกเองนะครับ หอมอร่อย รู้เหมือนฝนจะตกนะครับวันนี้ไม่รู้ว่าจะตกไหม อืมตกมาพ้องก็ดีนะครับผมอากาศร้อนเหลือเกิน ร้อนอบอ้าว อืมเอาละครับ อืม เดี๋ยวครับผม อืม คลิปนี้ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมฝากชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนรักฐานด้วยนะครับสวัสดีครับ